สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ three in one ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย
พระครูแจ้ พระผู้มีแต่ให้เมตตาครอบครัวรุ่งเรือง จัดพิธีทำบุญเลี้ยงพระเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิดครบ แปดสิบ ปี ป๋าโอด นายฉะโอดรุ่งเรือง ประธานที่ปรึกษานายกอบตบางพลีใหญ่ ประธานไวยาวัจกรวัดบางพลีใหญ่กลาง ที่บริเวณศาลาไม้สองชั้น วัดบางพลีใหญ่กลาง ตำบลบางพลีใหญ่ อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ ครอบครัวรุ่งเรือง นำโดยคุณแม่เจียมรุ่งเรือง นางสาววีสุดารุ่งเรือง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางพลี พันตำรวจเอกกรวัฒน์หันประดิษฐ์พร้อมด้วยบุตรหลาน ได้รับความเมตตาจากท่านพระครูปลัดสุวัฒนศิลคุณ ดรพระครูแจ้ เจ้าอาวาสวัดบางพลีใหญ่กลาง จัดพิธีทำบุญเลี้ยงพระเนื่องในวันคล้ายวันเกิดครบรอบ แปดสิบ ปี ของนายฉะโอดรุ่งเรือง ประธานที่ปรึกษานายกอบตบางพลีใหญ่ ประธานไวยาวัจกรวัดบางพลีใหญ่กลาง อดีตนายกอบตบางพลีใหญ่ โดยได้รับเกียรติจากท่านปิยวุฒิเครือจันทร์ผู้พิพากษาศาลอาญารัชดา พันตำรวจเอกพิสุทธิ์จันทรสุวรรณ ผู้กำกับสภ.รัตนาธิเบศร์ พันตำรวจเอกโสพลมงคลโสพลรัตน์ ผู้กำกับสภ.บางเสาธง คณะไวยาวัจกรวัด คณะกรรมการวัด คณะฝ่ายปกครอง กำนันผู้ใหญ่บ้าน เจ้าหน้าที่พนักงานอบตบางพลีใหญ่ ตลอดจนประชาชนชาวตำบลบางพลีใหญ่ร่วมอวยพร
ท่านพระครู แจ้ เจ้าวาดวัดบางพลีใหญ่กลางได้จัด สุขสันต์วันเกิดให้กับผมประธานไวยาวัจกร ในวันนี้นะครับ เพราะว่าการจัดการวันเกิด แปดสิบ ปีนี่มันก็มีอยู่ครั้งเดียวแล้วก็มีอยู่ปีเดียวนะครับผมเองก็ต้องขอขอบคุณท่านพระครูแจ้ที่ได้จัดงานให้ผมกับวันนี้ และก็ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่ผมได้ช่วยเหลือทางวัดและช่วยเหลือทางประชาชนมา เป็นเวลาก็ไม่ต่ำจากห้าสิบปีแล้วนะครับก็ได้รู้จัก แล้วก็มาคุ้นกับผู้ที่มาร่วมงานในวันนี้อย่างมากมายก็ต้องขอบคุณและขอบใจท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านท่านสมาชิกอบตและประชาชนและท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานในวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีมีความสุขสมหวังในสิ่งที่พึงปรารถนาทุกประการ และทุกสิ่งทุกอย่างถ้าจะมีปัญหาให้มาปรึกษาผมได้ครับสวัสดีครับ
ทีมข่าว เอ อี ซี ที วี Channel รายงาน
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ three in one ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กซ์ลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย